เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีไฟพกพาเอาไว้ใช้งาน เพราะว่าเห็นบางคนนะครับบอกว่า power box เนี่ยราคามันสูงเกินไปก็สามารถใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไปแปลงไฟได้นะครับการใช้งานก็อยากจะใช้แบบทั่วไปนะครับเปิดไฟตลาดนัด หรือชาร์จแบตมือถือ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ไฟไม่เยอะเนี่ยก็แนะนำอินเวอร์เตอร์เลยนะก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันจะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่สามารถแปลงไฟจากแบตเตอรี่ของสว่านเนี่ยให้มาเป็นไฟบ้านได้นะใช้กับอะไรได้บ้างก็อย่างเช่น ไฟตลาดนัดแบบนี้นะครับก็เนี่ยผมเสียบให้ดู หรือจะเป็นพัดลมก็สามารถเปิดได้นะครับ ส่วนการใช้งานนานหรือไม่นานเนี่ยขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ก็จะใช้ได้นานนะครับ แต่ถ้าหากเป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กก็จะใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำแบตเตอรี่จริงๆ ก็แนะนำให้เลือกแบตเตอรี่ประเภท 21700 นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ประเภทนี้มันจะใช้งานได้ค่อนข้างอึดเลยนะครับ การใช้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่แบบอยากจะใช้งานแบบชั่วคราวนะครับ ที่เป็นแบบชั่วคราวจริงๆนะ ถ้าเป็นผมประมาณให้ก็สักประมาณ 30 นาทีถึง 50 นาที 1 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ด้วยนะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้นะครับว่ากินไฟเยอะหรือกินไฟน้อยนะ ก็ลองพิจารณาดูครับผมว่าเราใช้งานยังไง ถ้าใช้งานแบบชั่วคราวก็อินเวอร์เตอร์ แต่ถ้าอยากจะใช้งานนานๆก็ power box ครับผม แต่ก็ยังว่าแหละนะ power box เนี่ยราคาเขาจะสูงนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจอินเวอร์เตอร์พิกัดอยู่ข้างล่างนะครับ กดสั่งที่ตะกร้าได้เลย